สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะกลับมาพบกับกิฟต์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะและนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะประจำเดือนมิถุนายน 64 นี้นะคะโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูไพ่พลังงานหลักกันนะคะว่าชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะเป็นไพ่ประจำตัวอะไรบ้างนะคะ โอเคเรามาดูที่ไพ่นะคะ The Fool นั่นเองนะจ๊ะนะคะชาวราศีมีนนะคะ The Fool นะเป็นพลังงานของเขาเรียกว่านะความตื่นตัวความตื่นรู้นะคะความฉลาดความมีไหวพริบแต่ว่าไม่ค่อยระวังอะไรนะช่วงนี้เหมือนนะคะชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะและดูเหมือนจะสบายๆนะคะเหมือนตื่นรู้ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะคะเลยรู้สึกว่าช่วงนี้ ทำอะไรไม่ค่อยระมัดระวังไหมหรือไม่ทำอะไร ช่วงนี้ไม่ค่อยได้สนใจนะไม่ค่อยได้สนใจคู่ของเรามากสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะในช่วงนี้เนาะและดูเหมือนปล่อยให้คู่ของคุณมีอิสระหรือไม่นะคะปล่อยให้ตัวเองเนาะค่อนข้างที่จะมีอิสระในความรักในความคิดในความแบบ การกระทำหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนไม่ค่อยได้ไปแบบเจาะจงหรือไปผูกมัดอะไรมากเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะว่านะ ชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ไปเจอความรักยังไงกันมาบ้างนะ โอเค The Hierophant ค่ะตามมาด้วยนะ King ถือเหรียญค่ะ8ดาบ เด็กถือไม้เท้าและตามมาด้วยนะคะ4ดาบค่ะ กิฟป่ะมีความรู้สึกนิดๆแล้วนะคะว่านะชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงนี้นะคะอาจจะไม่ได้ค่อยเขาเรียกว่าอะไรนะได้พูดได้คุยกับคู่ของคุณสักเท่าไหร่หรือเปล่าเอ่ยนะคะ The Hierophant นะคะบางคู่บางท่านอาจจะดีลกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภได้นะคะ คือกิฟมองว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเงียบๆนะคะแล้วก็ค่อนข้างเรื่อยๆเนาะยังไม่ได้มี อะไรที่ชัดเจนมากมายนะหรือว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงที่แบบเหมือนผ่อนคลายไหมไม่ค่อยได้ stick หรือว่าไม่ค่อยได้แบบคุยพูดคุยนะคะหรือหันหน้ามาเจอกันสักเท่าไหร่เพราะว่ามันขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการบล็อกกันนะคะมีการปิดกั้นนะคะทางโซเชียลมีเดียนะคะ ทางใจนะคะทางกายด้วยนะเหมือนบางทีนะคะเราอยู่ใกล้เขานะคะแต่เหมือนนะคะ เราก็ไม่ได้ใกล้เขาอย่างที่เราเข้าใจเลยเนาะ กิฟรู้สึกว่านะคะ มีใครบางคนในที่นี้นะคะ เป็นสี่ดาบไปแล้วนะคะ สี่ดาบที่หมายถึงนอนแบบแน่นิ่งตายสนิทอยู่บนโลงเนี่ยนะคะ หรือไม่นะ ช่วงนี้ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากนะ คิดเยอะ คิดฟุ้งซ่านกันไปโหแบบเยอะแยะมากมายเลยอะ ระมัดระวังความคิดของตัวเองนิดนึงนะคะ หรือไม่นะคะ ในช่วงนี้นะ ชาวราศีมีนลัคนามีนจ๋า คุณค่อนข้างที่จะปลงๆนะ ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับเรื่องความรักก็คือเหมือนแบบ อะไรจะเกิดก็ขอให้มันเกิดเถอะนะคะ ไม่ได้คาดหวังแล้วก็ไม่ได้ยึดติดอะไรกับความรักมากแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะว่า จะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ขอพลังงานไพ่ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนหน่อยจ้า8ไม้เท้าตามมาด้วยนะคะ 5 เหรียญค่ะ 1 ดาบนะ The Sun ค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ กิฟมองว่าบางคู่บางท่านนะ มีการท้าเลิกกันหรือเปล่านะคะ เพราะ The Sun มันขึ้นมานะคะ The Sun มันก็อาจจะแปลว่าเลิกกันนะคะ หรือไม่นะ ความลับบางอย่างเนาะ อย่างเช่น สิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ตัวตนบางตัวตนที่เราไม่เคยได้สัมผัสจากคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะได้เห็นนะคะ เป็นอีกตัวตนหนึ่ง เป็นอีกมุมมองหนึ่งเนาะ ที่ชาวราศีมีนลัคนามีนจะต้องรับไว้พิจารณาว่า สามารถจะไปต่อกับคนคนนี้ได้จริงหรือเปล่านะคะ และกิฟมีความรู้สึกว่านะ จะเกิดการติดต่อนะ ขึ้น8ไม้เท้านะคะ จะเกิดการติดต่อเนาะ การพูดคุยนะคะ การ เข้าหากันนะคะ ที่ค่อนข้างมากขึ้น เพราะว่ามันขึ้น8ดาบกับ4ดาบไปแล้วนะคะ อดีตที่ผ่านมาของพวกคุณนะคะ อาจจะต่างฝ่ายต่างเงียบ ต่างฝ่ายต่างอยู่ในพื้นที่นะคะ พักเบรกตัวเองนะ ยังไม่ได้ออกมาพูด ออกมาคุย ออกมาเจรจา หรือว่าออกมาเคลียร์ปัญหาที่ค้างคาใจกันนะคะ แต่ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนนะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงสิ้นเดือนนะ มีโอกาสนะคะที่จะออกมาพูด ออกมาคุยนะคะ ออกมาเคลียร์ความสัมพันธ์ให้มันชัดสักทีนะคะ แต่ว่าให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะ มีนนะ มีนเป็นธาตุน้ำก็จริงนะคะ แต่มีนอาจจะเจอธาตุลมก็ได้นะคะ ธาตุลมประกอบไปด้วยนะคะ กุมตุลเมถุนนะ คุณอาจจะดีลกับชาว3ราศีนี้ได้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ ดุดันนิดนึงเนาะ ระมัดระวังนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่า ชาวราศีมีนลัคนามีนในเดือนนี้คุณจะทำยังไงกับคู่ของคุณต่อนะคะ 9เหรียญตามมาด้วย3เหรียญค่ะ5ไม้เท้าเนาะ4ถ้วยและตามมาด้วยเด็กถือถ้วยนะคะ ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างน่าอึดอัดใจนะ ระมัดระวังนะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำตัวเมินเฉยนะ ไม่ค่อยอยากที่จะพูดจะคุยเท่าที่ควรนะคะ ก็เหมือนประมาณว่ายกตัวอย่างนะ study case คือบางคู่บางท่านบางกรณีนะ ชาวราศีมีนอาจจะเป็นคุณมีนเองนะคะ ที่เข้าไปพูดเข้าไปเคลียร์เข้าไปติดต่อเขาเรียกว่านะ ติดต่อเจรจาเพื่อสื่อสารนะคะว่าเคลียร์ปัญหากันซิว่าจะยังไง แต่อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ หรืออาจจะเป็นคู่ของชาวมีนเองเนี่ยไม่สนใจ มีท่าทีทีท่าที่เมินเฉย ไม่พูดไม่คุย คุยบ้าง ถามคำตอบคำ จะเคลียร์ยังไงก็เงียบนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองนะ ในช่วงนี้คุณจะต้องพบเจอกับคนที่ชอบเอาแต่ใจตัวเองนะ เอาตัวเองเป็นแบบเหมือนที่ตั้งหรือเป็นศูนย์กลางของจักรวาลอะไรแบบเนี้ย เสนออะไรไปนะคะ ก็ไม่เอานะ ไม่รับสักอย่างเลยนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาช่างเลือกนะ ก็เลือกได้ด้วยอะไรแบบเนี้ย เลือกได้ที่ว่าจะไม่ทำอะไร จะไม่พูดอะไร จะอยู่เฉยๆ อยู่ไม่ต้องเข้าใจเราหรอก อะไรอย่างเงี้ย อะไรแบบ คือแบบ มันก็ไม่โอเคใช่เปล่า นั่นแหละ แต่ว่าชาวราศีมีนเนี่ยพยายามแล้ว จนกระทั่งเนี่ยต้อง fighting กันสักรอบหนึ่งนะคะ ต้องแบบเกิดการ ทะเลาะกันค่อนข้างที่จะ เอาเรื่องอยู่นะ แต่ก็ไม่ถึงกับแบบว่าลงไม้ลงมืออะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าจะเป็นการต่อสู้ภายในจิตใจของตัวราศีมีนเองก็ได้นะคะ ที่แบบไม่รู้จะเอายังไงดีนะ เลยเกิดอารมณ์เกิดอาการที่แบบค่อนข้างที่จะแบบแข็งๆใส่ นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูลูปพลังงานนะคะ ของคู่ชาวราศีมีนกันบ้างนะคะ ขอไพ่พลังงานหลักให้กับคู่ของชาวราศีมีนหน่อยนะจ๊ะ โอเค ขึ้นมา7ไม้เท้านั่นเองนะคะ 7ไม้เท้าบ่งบอกว่าโอเค ฉันจะขออยู่ในพื้นที่ของฉันนะจ๊ะ ไม่ต้องเข้ามาจ๊ะ ไม่ต้องเข้ามาวุ่นวายนะคะ ไม่ต้องเข้ามาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ต้องมาแสดงตนอะไรมากมายอะไรแบบเนี้ย ฉันขออยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ เสนออะไรไปก็ไม่รับ ไม่อยากสนใจอย่างที่กิ๊บบอกไว้ตั้งแต่ ไพ่ของชาวราศีมีนเองเลยอะ โอเค แล้วเขามีทีท่าหรือการแสดงออกยังไงนะคะ กับชาวราศีมีนบ้างนะ The Chariot นะคะ ตามมาด้วยนะ King ถือไม้เท้า 10 ถ้วย และตามมาด้วยเห็นไหม อัศวินดาบ อัศวินดาบเจออัศวินดาบเนาะ ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม ใช่ไหม ใช่จริงๆด้วย อัศวินถือดาบเจออัศวินถือดาบ เกิดคำพูดคำจาที่ไม่น่ารักใส่กันนะ เขายังคงเป็นคนที่นะคะยืนหนึ่งในใจของคุณนะ เขาก็ชอบพอคุณในระดับหนึ่งนะคะ ชาวราศีมีนนะ แต่เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ เพิกเฉยกับสิ่งที่แสดงออกมาของเราอะ เขาไม่ได้สนใจเราเท่าที่ควรนะคะ เหมือนเขาไปโฟกัสอยู่กับสิ่งอื่นหรือความสนใจอื่นๆนะคะ ต่อให้เราพูดคุยนะคะ พยายามติดต่อ พยายามแบบจะเคลียร์ใจนู่นนี่นั่นนะ สื่อสารภาษาดอกไม้ก็แล้ว พูดดีก็แล้ว นู่นนี่นั่นดีก็แล้ว แต่ไปๆมาเป็นฝ่ายของเขาเองนะคะ ที่เขาค่อนข้างที่จะ ไม่อยากที่จะสนใจอะไรเลยนะ คนคนนี้อาจจะอยู่ในชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎได้นะคะ ทำงานอยู่ในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับวิศวกรได้นะคะ เป็นนักเดินทางได้นะ เป็นเซลล์อะไรอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ กิฟเลยมีความรู้สึกว่าเขาจะเฉยๆนะ ถ้าคุณแรงมาเขาก็แรงกลับ แต่การแรงไปแรงมาเนี่ย ไม่ได้ส่งผลที่ดีนะคะ กับคู่ของคุณเลยเนาะ โอเค แล้วเขาจะทำยังไงต่อ แล้วเขามีความคิดยังไงกับชาวราศีมีน ลัคนามีนบ้างนะคะ ขอพลังงานไพ่ให้ด้วยค่ะ Justice ค่ะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีตุล ลัคนาตุลได้นะคะ 5 เหรียญเจอ 5 เหรียญนะตัวเองนะคะ แล้วตามมาด้วย 5 ถ้วยกับ 9 ไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ค่อนข้าง เป็นชุดไพ่ที่ค่อนข้างน่าอึดอัดใจนะคะ กิฟมองแบบนี้ กิฟรู้สึกว่านะ คือ เขามีอะไรบางอย่างในใจเว้ย คู่ของชาวราศีมีน แล้วเขาไม่ยอมพูด ไม่ยอมสื่อสาร ไม่ยอมแสดงออกมานะคะ เขาอาจจะไม่ค่อยพอใจในการกระทำของเรา หรือบางคำพูดของตัวเราก็ได้นะคะ ชาวราศีมีนเนาะ มันเลยทำให้เกิดระยะห่างของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ทำให้มีใครบางคนในที่นี้เสียอกเสียใจมากๆเลยนะ กับความรู้สึกที่แบบ มันไม่น่าจะเป็นแบบนี้ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นแบบนี้ แล้วก็ มันไม่น่าจะแบบเหมือนมาต้องมาทำร้ายกันเพราะคำพูดนะคะ กิบว่านะคะในเดือนมิถุนายนนี้นะ ชาวราศีมีนและลัคนามีนจ๋า คุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารให้ระมัดระวังคำพูดดีๆนะคะ แต่เขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายไปมากกว่านี้เนาะ นอกจากพยายามดูพฤติกรรมนะคะ สังเกตพฤติกรรมของคุณอยู่เรื่อยๆเนาะว่าคุณจะ reaction retake กับเขายังไงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเอาคำ8ใบกันนะคะว่า เอาคำนะในเดือนมิถุนายนนี้เป็นอย่างไรนะจ๊ะ กิฟไม่ได้มองถึงปัญหาบุคคลที่3นะคะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่ายังไม่มีเกี่ยวกับเรื่องนี้เข้ามาแทรกแซงเนาะ กิฟมองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องคำพูดนะคะ การให้โอกาสกัน แล้วก็ การที่แบบเรายึดมั่นถือมั่นของตัวเองจนมากเกินไปอะไรแบบนี้เห็นปะพูดไม่ทันขาดคำเลยนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ค่อนข้างที่จะ ลอยตัวนะ <laughs> ช่วงนี้นะคะ ไม่อยากสนใจอะไรนะคะ ใคร คือเหมือนคุณพยายามไปแล้วอะเห็นปะ8ดาบยังไม่พ้น8ดาบเลยนะคะ และตามมาด้วย The Hermit ค่ะ คุณอาจจะดีลกับชาวราศีกันลัคนากันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เอาคำมาบอกอะไรอีกคะ8เหรียญนะคะ เรื่องราววุ่นๆนะ ยังไม่จบนะคะ และตามมาด้วย The Star 9เหรียญ เห็นไหม ต่างคนต่างมีอีโก้นะคะ แล้วก็ต่างคนต่างไม่ได้ยอมกันสักเท่าไหร่เนาะ เอาเป็นว่าเปิดใจคุยกันได้ไหมฮะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ หรือไม่คุณอาจจะดีลกับชาวราศีกุมลัคนากุมเช่นเดียวกันก็ได้นะคะ เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ ยังจะคงเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีจุดสิ้นสุดก็คือยังหาตรงกลางของความรักไม่ได้นะคะ แล้วก็ยังคงเป็นพลังงานเหนื่อยๆเนาะ ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้แบบ ชัดเจนนะคะ แล้วก็ไม่ได้เคลียร์กันเท่าที่ควรนะ ต่างคนก็ต่างปิดใจกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันกลายเป็นเหมือนลูปที่แบบปิดใจแล้วปิดใจอีก เปิดใจแล้วเปิดใจอีก เปิดใจก็ไม่ยอมคุย ปิดใจก็จะมาเรียกร้องอะไรกันเยอะแยะอะไรแบบนี้นะคะ จนชาวราศีมีนลัคนามีนมองแล้วนะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่นะคะ ไม่ไหวเหมือนกันเนาะ ก็อยากจะพักเบรกไป แล้วก็อยากทำตัวเรื่อยๆนะคะ ล้านลานะ เป็น The Fool ที่รู้สึกว่าไม่ต้องกังวลอะไรนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องเครียดอะไรมากมายเนาะ ก็ยังไงให้กำลังใจชาวราศีมีนลัคนามีนละกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ลูปพลังงานนะคะ ของคนโสดค่ะ โอ เค ไพ่ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะคะ สับอาจจะยาก โอเค เดี๋ยวเราไปดูพลังงานไพ่ของชาวราศีมีนลัคนามีนกันนะคะ ในลูปของคนโสด The Hermit นะคะ คุณค่อนข้างที่จะปลีกวิเวกมากๆเลยนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะ ในเดือนนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะ ปล่อยละค่ะ ไม่อยากที่จะสนใจอะไรสิ่งรอบข้างต่างๆ ขอโฟกัสเรื่องงาน โฟกัสกันอยู่คนเดียว แล้วก็เหมือนคุณกับการใช้ชีวิตนะคะ คุ้นชินกับการใช้ชีวิตคนเดียวไปแล้วเห็นปะ มันขึ้นเกี่ยวกับเรื่องพลังงานที่แบบ เรื่อยๆนะคะ ปิดตัว ปิดกั้น ปิดใจนะคะ ไม่ได้อยากที่จะ ลุกขึ้นมาทำอะไรนะ The Sun นะคะ บ่งบอกหมายถึงเนาะ พลังงานของเด็กน้อยนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอนะคะ กับคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ 8 ดาบก็ยังไม่หนี The Fool ก็มานะจ๊ะ แล้วตามมาด้วย 3 ไม้เท้านะคะ มีคนเข้ามายื่นสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะ แต่ตัวคุณเองไม่ค่อยรับนะ ตัวคุณเองรู้สึกมีความสุขกับชีวิตที่มันอิสระนะคะ ไม่ได้อยากที่จะมีพันธนาการอะไรเนาะ คุณอาจจะเดินทางไปพบไปเจอกันได้ด้วยนะคะ เนี่ยคนคนนี้เขาอาจจะเข้ามาขอความรักคุณนะคะ ด้วยใจที่แท้จริงของเขานะ เดี๋ยวกิ๊บขยายหน่อยหนึ่งเหรียญมาดีไหมนะคะ เขาก็ค่อนข้างจะมองออกนะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างหวงตัวนะคะ เป็นคนที่เข้าถึงยาก เป็นคนที่เข้าใจอะไรได้ง่าย แต่เป็นคนที่ใจเขาไม่ได้ยอมเปิดนะคะ ใช่ คนคนนี้นะคะ ที่เข้ามาหาชาวราศีมีนคนโสดเนี่ย เขาก็เลยเข้าใจแล้วล่ะว่าโอเคจะจีบคุณแบบนี้ยังไง เขาก็หากลยุทธ์วิธีอะไรแบบเนี้ยที่จะดูแลที่จะเอาใจคุณนั่นเองนะคะ ชาวราศีมีน โอเค ดีใจด้วยนะคะ ที่จะมีคนมาดูแลนะ แต่คุณอาจจะเป็นคนที่เปิดใจค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ ยังไงก็อยากนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีมีนละกันเนาะทุกๆความรัก ก็อาจจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปและทุกๆความรักก็ไม่ได้แย่เสมอไปเหมือนกันนะคะ ลองเปิดใจดูเนาะเผื่อคุณอาจจะได้เจอคนที่คุณใช่ และเขาก็ใช่สำหรับคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เดือนหน้าสำหรับเดือนนี้นะคะ ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ